คนไทยสุดทึ่งเที่ยวเขมรครั้งแรกเจอแต่เรื่อง Amazing มหัศจรรย์เป็นแบบโอ้โห 1 2 3 4 5เรียกว่าตั้งรับไม่ไหว เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเขาเจอสิ่งอะไร Amazing อะไรมากที่สุดในประเทศแคมโบ เดีย นะคะว่าคนไทยคนนี้เขาเจออะไรมั่งนะซึ่งแต่ล้วนแต่เรื่อง เป็นสิ่งที่ Amazing สุดๆไปดูนะคะ ก็สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะวันนี้นะจะมาเล่านะความประทับใจของนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยที่ได้ไปเที่ยวเขมรนะคะได้มาบรรยายมาเขียนไว้ในกลุ่มนะคะ World Amazing World Culture Club นะคะเขาก็มาได้อธิบายมาพูดถึงมาเขียนถึงความประทับใจความ Amazing ต่างๆในกัมพูชานะคะเดี๋ยวไปดูว่า เขาเขียนว่าอย่างไรนะคะโดยผู้ใช้ Facebook ท่านนี้นะคะก็ปิดชื่อท่านไว้นะคะ ก็ได้โพสต์ไว้ว่าความมหัศจรรย์ในกัมพูชาก้าวแรกที่เหยียบแผ่นดินในกัมพูชาผมก็พบเจอกับความมหัศจรรย์ในทันทีนะหนึ่งมหัศจรรย์ที่หนึ่งก็คือรถที่มารับนะเรานะตอนแรกคุยไว้นะจะเป็นรถโตโยต้าคัมรี่พร้อมไกด์ที่พูดภาษาไทยได้นะตกลงกันที่วันละ 2,500 เดี๋ยวไว้ล่วงหน้า1อาทิตย์ก่อนเดินทางนะ ทีนี้แต่พอไปถึง Amazing เลยนะจ๊ะรถที่มารับคือรถตู้ฮุนไดพร้อมไกด์ที่พูดไทยไม่ได้แล้วยังจะมาขอเพิ่มเป็นวันละ 3,500 ผมนึกในใจ father มึงสิ จากนั้นผมก็ปฏิเสธไปเพราะมันไม่เป็นตามที่ตกลงกันไว้นะคะอันนี้คือมหัศจรรย์ที่หนึ่งแล้วนะคะก็มาถึงมหัศจรรย์ที่สอง ตั๋วรถทัวร์จากชายแดนเข้าจังหวัดเสียมเรียบผมซื้อตั๋วจ่ายในราคาไปกลับแต่พอไปถึงเสียมเรียบเขาบอกตั๋วนี้ใช้ได้ครั้งเดียวตอนจะกลับต้องซื้อใหม่นั้นมึงตั๋วกูอีกแล้วประมาณนั้นนะคะว่า อีกหนึ่งช็อตละ Amazing อีกหนึ่งช็อตละจ้า มหัศจรรย์ที่สามล่ะคะมหัศจรรย์ที่สามเขาบอกว่า ข้าวกระเพราที่ดูธรรมดา ธรรมดาร้านริมทาง แต่คุณจะต้องมหัศจรรย์ Amazing Awesome ตอนจ่ายตังค์นะเพราะว่าข้าวหนึ่งจานเนี่ยข้าวกะเพรานะคะ ราคาจะอยู่ที่ 5-7 ดอลลาร์ก็ประมาณ 100-200 บาทท่านนี้ได้บรรยายไว้อย่างนี้นะคะ และก็น้ำเปล่าขวดเล็กก็จะ1ดอลลาร์ถ้าบ้านเราก็ประมาณ10 บาท1ดอลลาร์ก็30 บาท มหัศจรรย์ Amazing ที่สุดก็คือร้านอาหารตามสั่งธรรมดาแต่ราคาจะภัตตาคารเอาซี่เอาซี่แคมมัน สามารถอัปเกรดได้แล้วกันค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็มหัศจรรย์ที่4นะคะมหัศจรรย์ที่4ก็คือเขาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สงครามที่นั่นนะเขาบอกว่าก็ใครที่ไปเที่ยวก็คุณสามารถยกเล่นจับเล่นชักเล่นได้เต็มที่ถ้าพก ลูก ไปจากบ้านก็สามารถบรรจุลูกแล้วเทสได้ทันทีบอกอันนี้ชอบนะคะอันนี้ชอบมากคือได้เทสนะคะแล้วก็มาถึงมหัศจรรย์ที่5นะคะตั๋วเข้าชมนครวัด1,000 กว่าบาท เขาบอกว่าแพงก็ไม่ว่าแต่ควรมีห้องน้ำให้กูบ้างหาห้องน้ำยากยิ่งกว่าหาลายแทงสมบัติ แล้วก็มาถึงมหัศจรรย์ที่6ปลุกความเป็นนักคณิตศาสตร์ในตัวคุณ คุณจะต้องใช้สมองคิดคำนวณเสมอทุกครั้งที่คุณต้องจับจ่ายหรือใช้บริการอะไรสักอย่างถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยวพวกเขาก็จ้องจะ เล่นงานคุณนะจ๊ะอันนี้คือต้องระวังเนื้อระวังตัวนะจ๊ะคิดพกเครื่องคิดเลขไปด้วยก็ได้เพราะว่าค่าเงินมันต่างกันมากนะคะ แล้วก็มหัศจรรย์ที่7ปลุกความเป็นนักกีฬาในตัวคุณ คุณจะต้องมีสติอยู่เสมอและต้องสำรวจรอบข้างตลอดเวลาหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดคุณต้องวิ่งแล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่ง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 นะวิ่งให้เร็วที่สุด วิ่งไปวิ่งมาเหยียบกับระเบิดตุยเย่ <laughs> มหัศจรรย์ที่8แทบทุกที่ของแหล่งท่องเที่ยวก็จะมีเด็กน้อยน่ารักพร้อมติดตามตัวคุณตลอดเวลา Amazing ไว้ละจ้ะเขาบอกว่าขอจบรายงานความมหัศจรรย์ Amazing แค่นี้ก่อนนะคะโพสต์นี้ก็มีคนกดไลค์ไป700ครั้งแล้วมีความคิดเห็น191ความคิดเห็น มาอ่านความคิดเห็นกันสักเล็กน้อยว่า หลังจากที่ได้รับรู้ความ Amazing ของข้างบ้านเราแล้วคนไทยรู้สึกยังไงตื่นเต้นอยากจะไปเที่ยวสักครั้งไหม คนนี้บอกว่าที่บ้านเราที่เที่ยวเยอะแยะเอาตัวรอดกลับมาเล่าก็โชคดีแล้ว คนนี้บอกว่าโอ๊ยอาหารแพงสุดๆปล้นกันเลยดีกว่า คนนี้บอกว่าเนี่ยเหรอจะมาดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นล้านกูนึกว่าไปเที่ยวประเทศสงครามกลางเมืองอันตรายสูสีกับซูดานคองโกเลยใช่นะตอนนี้ก็อย่างที่เขาบอกอะประเทศจีนน่ะนักท่องเที่ยวจีนก็หวาดกลัวจากการโปรโมท ของสื่อจีนนะคะเรื่องอะไรนะ No More Bed นะคะ ก็เลยเงียบเห็นไหมคลิปก่อนหน้านี้คุณป้าเอามาให้ดูอ่ะเหมือนวัดล้างเลยเนี่ยทีนี้บางคนก็บอกโอ้ยอย่าลงแบบนี้อย่าลงแบบนี้เดี๋ยวเสียมจะมาล้อเอา ไม่ทันและเสียมมึงล้อกันทั้งเต็ม Facebook แล้วจ้า คนนี้บอกว่า บอกตรงๆจ้างให้ไปยังไม่อยากจะไปเหยียบเลย คนนี้บอกว่าผมไม่เคยอยากจะไปประเทศเตี้ยนี้เลยฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยข้าวกะเพราจาน200คนนี้บอกว่า คนที่บอกว่าประเทศไทยไม่มีคนเดินล้อมหน้าล้อมหลังเหมือนที่อื่น เมืองนอกมีแบบคนอพยพเข้าเมืองต้องระวังกระเป๋า อินเดียก็มีนี่เพิ่งรู้กัมพูชามีด้วยโถน้องจ๋าไม่ต้องไปถึงกัมพูชาหรอกค่ะ ไปแค่โรงเกลือนี่ก็แทบเอาชีวิตจากเด็กน้อย เอาชีวิตให้รอดจากฝูงเด็กน้อยน่ารักนี่แทบจะไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่รู้แล้วค่ะว่าเจ้าอะไรนะเขาเรียกอะไรพวกที่ดูแลตลาดโรงเกลือของประเทศเทศบาลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่เคยกวดขันเลยเปล่าก็ไม่รู้ไปถึงนะโอ้โห มาลุมมาตุ้มป้าก็กลัวเหลือเกินกลัวจะ ติดโรคมันนะ เพราะว่าบ้านมันบางยังมีโรคเท้าชงเท้าช้างระบาดนะคะเราก็กลัวมันจะเอาเข้ามาด้วยหรือเปล่า คนนี้บอกว่ามีขอทานล้วงกระเป๋าล้วงไม่ได้มันกระชากเลย คนนี้บอกว่าโอ๊ยเป็นประเทศที่ไม่เคยมี plan ไปเที่ยวเลย เที่ยวลาวเที่ยวเวียดนามก็ยังคุ้มกว่า คนนี้บอกว่า ดู YouTube คนไปเที่ยวกัมพูชาแต่ละคนน่าจะไปครั้งเดียวก็เข็ดเลยคนนี้บอกว่าอ่านแค่มหัศจรรย์แรกก็ไม่อยากไปแล้วโอเคนะคะ นี่คือคอมเมนต์นะน่ารักน่ารักในกลุ่ม World Amazing World Culture คุณผู้ชมสามารถไปติดตามแล้วก็ไปอ่านได้ ก็เอามาให้ดูแค่นี้เอามาเยอะแยะก็ เวลายาวไปนะ คุณผู้ชม อยากไปสักครั้งไหมคอมเมนต์ให้คุณป้ารับรู้ไว้ว่า คุณอยากจะไป Amazing มหัศจรรย์ที่กัมพูชาสักครั้งในชีวิตคุณไหมอยากไปเที่ยวอะไรนะ นครวัด original เจ้าแห่งจักรวาล เจ้าแห่ง multiverse นี่ไหมคอมเมนต์บอกคุณป้าไว้ด้วยนะคะ ว่ามี plan จะไปหรือเปล่า แถมตังค์ให้เท่าไหร่ถึงจะไปนะคะขอบพระคุณคุณผู้ชมที่รับชมมาจนถึงตอนนี้อย่าลืมสนับสนุนคุณป้าด้วยการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อลงคลิปใหม่ก็จะได้มารับชมก่อนใครสนับสนุนง่ายๆด้วยการ ก่อนช้อปปิ้งกดผ่านลิงก์ที่คุณป้าแปะไว้ในแถบชุมชนนะคะ ที่เป็นพวกสินค้าจากแอปส้มแอปฟ้าคุณผู้ชมกดเข้าไปแล้วซื้ออะไรก็ได้นะคะ อยากที่คุณผู้ชมอยากซื้อนะ ถ้ายังไม่อยากซื้อก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกดเข้าไป แต่เมื่อไหร่ถ้าคิดจะช้อปปิ้งก็ขอความกรุณากดผ่านลิงก์ที่คุณป้าแปะไว้ทั้งในเพจและก็ในช่อง YouTube ด้วยนะคะ เพื่อคุณป้าจะได้ทิป จากผู้ให้บริการทั้งแอปส้มแอปฟ้า ขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ